หรือว่าอะไร
ใช่ครับผม Soft Matte Perfecting Powder ครับผม
อ๋อใช่ครับ Soft Matte Perfecting Powder
ใช่จะมาคู่กันกับรองพื้นนะครับ ซึ่งความพิเศษอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งความพิเศษนะตะกี้รองพื้นเราพิเศษแล้วพอลงไปเสร็จแล้วปุ๊บจะเซ็ตตัวแล้วก็เหมือนกับมีแป้งอยู่บนใบหน้า ถ้าใครอยากจะได้ผิวที่ perfect มากยิ่งขึ้น เราสามารถใช้แป้ง Soft Matte Perfecting Powder ตัวนี้เนี่ยเซ็ตลงไปอีกทีหนึ่งซึ่งเขาอะเป็น press powder ไม่มีส่วนผสมของรองพื้น แต่ทุกคนทราบไหมครับว่าประสิทธิภาพของเขาสามารถทำได้ดีเทียบเท่ากับแป้งผสมรองพื้นเลย
ต้องมาสัมผัสกันให้ได้ที่นี่เลยครับ NARS Foundation อยู่มากนะ
บินได้ไหมครับ
ได้
ล้อเล่นล้อเล่น
แป้งนางฟ้าที่เป็นต้นกำเนิดของ Light Reflecting Foundation ที่มีเทคโนโลยีพิเศษที่จะสามารถทำให้ผิวของเราเนี่ยสะท้อนแสงแล้วก็สวยได้ในทุกสภาพแสง
อ่า
ได้ยินว่าโซเอาไปแล้วไม่ใช่หรอ
เอ้า
พิเศษสำหรับงานนี้เท่านั้นไม่ใช่แค่เขากลับมา
โอ้โห
แต่เขายังกลับมาพร้อมสีใหม่ที่พร้อมให้ทุกคนในงานนี้ได้ลองสัมผัส
เพราะฉะนั้นนะครับงานในวันนี้ของเราหลังจากจบช่วงนี้ไปแล้วนะเดี๋ยวทุกคนสามารถเข้ามาสัมผัสกันได้เลยนะครับกับ
ครับ
NARS Foundation Your Way ครับผมเอาละครับทุกคน ทำก็เขินเหมือนกันนะ
ครับผม
อ่ะคุยเล่นกันนิดนึงคุยเล่นกันนิดนึงคือพี่วีอ่ะเคยเห็นโฟร์ทในแต่ละงานแต่ละงานพี่วีเห็นคนที่รักโฟร์ทมาตลอดแล้วรู้สึกว่าแบบเราประสบความสำเร็จแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ครับประสบความสำเร็จตั้งแต่ได้เล่นซีรีส์แล้วครับความฝันผมคือแบบอยากเล่นซีรีส์อยากร้องเพลงอะไรเงี้ยเป็นศิลปินอะไรเงี้ยครับก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับสำหรับผมแต่ว่าไม่คิดว่าจะมีคนรักอะไรเยอะขนาดนี้ครับผมก็ขอบคุณมากครับผมมาก
เยี่ยมมากนะอ่ะอีกนิดนึงได้ยินว่าเร็วๆนี้ภาพที่เราจะต้องบินไปที่ญี่ปุ่นพร้อมกับเพื่อนๆเพื่อไปจัดแฟนมีต
โอ้ ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับพี่ซีพี่ทีไม่ใช่พี่ที
พี่วี
พี่วี
ครับผม
ขอโทษ
ไม่เป็นไรครับโอ๊ตครับไม่เป็นไรอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราบินไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่น
ครับ ใช่ครับผม
เราจะมีความพิเศษอะไรที่นั่นบ้างตอนนี้เราต้องมีการซ้อมมีการเวิร์กช็อปอะไรไหม
ใช่ครับมีเพื่อนๆไปซ้อมร้องเพลงนะครับแล้วก็ซ้อมการแสดงครับใช่แล้วก็เตรียมตัวภาษาญี่ปุ่นสำหรับผม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ได้บ้างยัง
นิดหน่อยไอซ์ดุแปลว่าฉันรักคุณ
อ๋อ อ่ะแล้วก็พอบินไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นน่ะไม่รู้ว่าคุณหนูทั้งหลายฮะคุณอยากจะเห็นคอนเทนต์อะไร ส่งตรงจากญี่ปุ่นบ้างหรือเปล่าเช่น vlog
อ่า
อยากเห็น vlog อยากเห็นคอนเทนต์จากญี่ปุ่นไหม อยากปะ ถ้าเสียงเบาอาจจะไม่เกิดคอนเทนต์นั้นก็ได้นะ โฟร์ทว่าไง
อ๋อหมายถึง YouTube เหรอครับ
มีโอกาสไหม
น่าสนใจครับ
น่าสนใจร้องเพลงนี้ได้ซะด้วยดิโฟร์ท เอายัง
จะพยายามครับ
โอเค <coughs> ทุกคนช่วยวีร้องนะฮะทุกคนช่วยวีร้องนะ เอายัง3 2 1มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้อง
เอาแค่นี้ดีกว่า โอ้โหทั้งห้างเลยครับมองผมอยู่
ทันป่ะทันป่ะ อะไรนะ เอาอีกที
โอ้โห ตายแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมต้องเอาอีกทีเมื่อกี้พี่วียืนบังใช่ไหมเมื่อกี้พี่วียืนบังใช่ไหม
มาเพลงมา
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
เออ เออเออ เอ้ยพอแล้วครับผมไม่ไหวแล้วผมหน้าแดงหมดแล้ว